สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำการใช้โปรแกรม Flash นะครับในการวาดรูปเพื่อจะนำภาพนั้นนะครับ มาใช้ในโปรแกรม Construct 2 นะครับ มีวิธีการสร้างงานยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุยกันเลยนะครับ ในที่นี้ยกตัวอย่างเป็น Flash CS3 นะครับ ซึ่งเราใช้เวอร์ชันไหนก็ได้นะครับ จากนั้นให้ไปที่ Action Script 2.0 นะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็มาตั้งค่าขนาด stage ก่อนนะครับมาที่ไซส์ตรงนี้นะครับ คลิกลงไป ในที่นี้จะกำหนดความกว้างนะครับ width ตรงนี้ก็จะเป็น 1280 พิกเซลนะครับ แล้วก็ความสูงตรงนี้ก็จะเป็น 768 พิกเซลนะครับ กดปุ่มโอเค แล้วก็นะครับปรับหน้าจอนะครับ Show Frame นะครับเพื่อให้เห็นภาพขนาดจอแบบนี้ จากนั้นนะครับจะสร้างฉากหลังขึ้นมาก่อนนะครับ ในการวาดนะครับ ก็คลิกไปที่เครื่องมือสี่เหลี่ยมเลยนะครับ แล้วก็วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อน ใช้เครื่องมือ selection tool นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปที่รูปวาดก่อนนะครับ แล้วก็มากำหนดขนาดตรงนี้นะครับ ข้างล่าง shape เนี่ยตรงนี้นะครับ ความกว้างเราก็เปลี่ยนเป็น 1280 นะครับ ความสูงก็เป็น 768 นะครับ x ตรงนี้ให้เป็น 0 นะครับ y ก็เป็น 0 นะครับ กด enter เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ขนาดสี่เหลี่ยมเนี้ยนะครับ เป็นฉากมีขนาดเท่ากันกับ stage พอดี จากนั้นนะครับจะทำการไล่สีนะครับ จากสีฟ้ามาหาสีขาวทำยังไงนะครับ คลิกลงไปที่สีก่อนนะครับตอนแรกจะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ จากนั้นมาที่ Color ตรงนี้เปลี่ยนใช้จาก Solid ให้เป็นแบบ Linear นะครับ ก็คือการไล่เป็นเส้นตรงนั่นเอง จากนั้นเราก็เลือกนะครับ เลือกสีนะครับดับเบิลคลิกนะครับ เปลี่ยนจากสีเทาหรือว่าสีดำเนี่ยให้เป็นสีฟ้านะครับมันก็จะเป็นฟ้าขาว แต่ทีนี้จุดประสงค์ของเรานะครับ เราต้องการให้สีฟ้าอยู่ด้านบน สีขาวอยู่ด้านล่างทำอย่างไรนะครับ ก็ show frame สัก 25%ก่อนนะครับ ให้จอมันเล็กลง จากนั้นนะครับ มาที่เครื่องมือ Free Transform นะครับ กดแช่ไว้ และเราจะเห็นเครื่องมือที่ชื่อว่า Gradient Transform นะครับ ให้เลือกตรงนี้คลิกลงไปนะครับ ก็จะเห็นสัญลักษณ์สำหรับการหมุนตรงนี้นะครับเราก็หมุนนะครับให้สีฟ้าไปอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับ จากนั้นนะครับตรงลูกศรสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ กดเมาส์แช่ไว้แล้วก็ลากเข้าไปหาตรงกลางภาพแล้วก็ปล่อยแบบนี้นะครับ แล้วค่อยคลิกที่เครื่องมือ selection tool นะครับ อันนี้เป็นการปรับทิศทางของแสงเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็จะเปลี่ยนมาที่ show frame เช่นเดิมนะครับ เพื่อเราจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าจอมันจะใหญ่ จากนั้นจะทำการนะครับวาด สิ่งที่เราต้องการจะใส่ลงไปในฉาก เช่นก้อนเมฆภูเขาพวกนี้นะครับ เดี๋ยวทำก้อนเมฆก่อนก็ได้นะครับคลิกลงไปที่เครื่องมือสี่เหลี่ยมกดแช่ไว้นะครับ แล้วมาคลิกที่เครื่องมือวาดวงกลม Oval Tool นะครับ จากนั้นนะครับ จะวาดข้างนอก stage นะครับ กด Shift แช่ไว้แล้วก็เป็นวาดวงกลม หรือไม่ Shift ก็ได้นะครับวาดแบบนี้ก็ได้ก้อนเมฆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนสีเป็นสีขาวธรรมดานะครับสีขาวอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ Control แช่ไว้นะครับลากออกมาอีกแบบนี้นะครับ แล้วก็ Control แช่ไว้นะครับหรือไม่ก็วาดวงกลมใหม่อีกเลยก็ได้นะครับวาดมาซ้อนกันแบบนี้นะครับ ให้เป็นรูปก้อนเมฆ สัก 3-4 วงกลมซ้อนกันนะฮะ จากนั้นนะครับเส้นขอบเราก็ดับเบิลคลิกแล้วก็ delete ทิ้งไปเลยนะครับมันก็จะรวมกันเป็นก้อนเมฆแบบนี้นะครับ ส่วนเราต้องการนะครับให้ก้อนเมฆเล็กใหญ่แล้วก็มาที่ Free Transform นะครับแล้วก็มาปรับขนาดได้นะครับ เสร็จแล้วก็เอามาวางใน stage นะครับ Control แช่ไว้นะครับ แล้วก็ลากออกไปเป็นการ Copy นะครับ ว่าเราจะเอาก้อนเมฆไปวางไว้ตรงไหนบ้างนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็จะวาดเป็นภูเขานะครับใช้เครื่องมือดินสอนะครับ คลิกไปที่ Pencil Tool แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ Option นะครับ เปลี่ยนให้เป็น Smooth นะครับ ให้เป็นรูปตัว S ตรงนี้นะครับ เวลาวาดมันจะ ปรับเส้นให้ Smooth หรือว่าให้โค้งสวยงามเองนะครับ แล้วก็กดดินสอแล้วก็ วาดไปเรื่อยๆนะครับ เอาแบบไหนก็ได้แล้วก็ลากลงไปนะครับ แล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับ จากนั้นถ้าต้องการให้เป็นรูปภูเขาซ้อนกันนะครับ เราอาจจะ วาดตัดไปข้างหลังแบบนี้ก็ได้นะครับวาดไปนะครับ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างโค้งบ้าง ถ้าอยากปรับอีกก็ใช้เครื่องมือนี้ก็ได้นะครับ คลิกไปที่ selection tool นะครับ เอาเมาส์ไปชี้ตรงนี้นะครับ สังเกตว่าหางเมาส์จะเป็นโค้งๆ กดเมาส์แช่ไว้แล้วก็ นะครับดึงเส้นไปแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นการแก้ไขเส้นนะครับให้มันโค้งนะครับอย่างเงี้ยนะครับก็ปรับได้ จากนั้นนะครับ จากนั้นเราก็มาลงสีนะครับ คลิกที่ Paint Bucket ถังสีนะครับ ภูเขาด้านล่างนี้ก็จะเอา สีเทาก็แล้วกันนะครับ คลิกลงไป 2 ลูกข้างหลังนี้ก็จะเอาสีเทาเหมือนกันแต่จางลงอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วจะทำการลบเส้นขอบทั้งหมดทิ้งนะครับ ก็ดับเบิลคลิกที่เส้นขอบเลยนะครับ มันก็จะเป็นการเลือกเส้นขอบทั้งหมด กดปุ่ม delete นะครับเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ฉากคร่าวๆขึ้นมาแล้วนะครับ ในการวาดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว ให้ทำการกรุ๊ปทั้งหมดให้เป็นภาพเดียวกันนะครับ โดยการ Ctrl A นะครับ Ctrl A เป็นการเลือกทั้งหมด คลิกขวาขึ้นมา แล้วก็เลือกไปที่ convert to symbol นะครับ หรือกด F8 ก็ได้นะครับ จากนั้นเลือกเป็น graphic นะครับ symbol ก็ตั้งชื่อว่า BG กดโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ภาพฉากเรียบร้อย ทีนี้วิธีการส่งออกเป็นภาพเพื่อนำไปใช้ใน Construct 2 ทำยังไงนะครับ ไปที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็เลือก Export แล้วก็เลือกคำสั่ง Export Image นะครับ คลิกนะครับ จากนั้นนะครับเลือกว่าจะเก็บไว้ที่ไหนตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ ในที่นี้จะตั้งชื่อไฟล์ว่า bg นะครับ กดปุ่ม Save แล้วก็นะครับก็จะขึ้นหน้าต่างขึ้นมาว่าขนาดของไฟล์นะครับ มันใช่ตัวเลขที่เราตั้งค่าไว้หรือเปล่านะคือ 1280768 นะครับ ถ้าตรงแล้วก็กดโอเคได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะส่งออกเป็นรูปภาพเรียบร้อยนะครับอ่ะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาวาดกระเบื้องนะครับ ที่จะใช้ประกอบใน game นี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวจะลบทิ้งก่อนนะครับ เราลบออกจาก stage แต่ภาพที่เราวาดก็จะยังอยู่ใน library อยู่นะครับ สามารถที่จะลากมาใช้งานได้ตลอดเวลานั่นเองนะครับ ในที่นี้จะลบทิ้งก่อนนะครับ ในที่นี้ก็จะวาดกระเบื้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ คลิกไปที่ rectangle นะครับ เครื่องมือสี่เหลี่ยมก็วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็มากำหนดขนาดนะครับ ในที่นี้จะใช้ขนาด 64 พิกเซลนะครับ กว้าง 64 สูง 64 นะครับ เสร็จแล้วก็จะทำการใช้เครื่องมือซูมนะครับ zoom tool นะครับ แล้วก็คลิกซูมเข้ามานะครับ เพื่อเราจะได้ทำงานง่ายๆหน่อยนะครับ เวลาเราซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ จากนั้นเราก็เริ่มนะครับวาดลวดลายของกระเบื้องนะครับในที่นี้ก็จะใช้เส้นตรงนะครับ line tool นะครับ ก็จะวาดเส้นตรงในส่วนด้านบน แบบนี้ ในส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นเส้นโค้งก็ได้แบบนี้โอเคนะครับวาดลงไป ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็เลือกเส้น control แช่ไว้นะครับ ลากลงมา control แช่ไว้ลากลงมา ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการลงสีนะครับ ลงสีก็คลิกไปที่สี แล้วก็มาที่ถังสีนะครับ เราจะเลือกลงสีอะไรแล้วก็คลิกเอาได้เลยนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมมีค่าสีที่เตรียมไว้นะครับ เพื่อให้กระเบื้องสวยงามนะครับ ในที่นี้ก็จะเป็น396 แล้วก็ F 7 F กด Enter ก็จะได้สีประมาณนี้นะครับ สีชั้นที่ 2 คลิกลงไป ไปที่ถังสีนะครับ แล้วก็คลิกลงไปที่ ค่าสีตรงนี้นะครับสีตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ 2 B 5 3 5 F กด Enter นะครับก็จะเป็นการเทสีลงไป จากนั้นนะครับชั้นที่3นะครับคลิกลงไปตรงแถบนี้นะครับ คลิกถังสีคลิกลงไปตรงค่าสีนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนค่าสีนะครับเป็น BA แล้วก็ DC 2F กด Enter ชั้นนี้ก็จะเป็นนะครับเลือกไปที่ค่าสี แล้วก็จะเป็น 6 6 BC แล้วก็ 38 นะครับกด Enter คลิกไปที่สีสุดท้ายข้างล่างนะครับเลือกถังสีขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนค่าสีเป็นนะครับ 58A 230 กด Enter เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็จะเอานะครับเส้นขอบออกทั้งหมดนะครับก็ดับเบิลคลิกที่เส้นขอบสีดำนะครับ delete ทิ้งไปเลยนะครับ เราก็จะได้ลวดลายกระเบื้องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราจะทำการเซฟตรงนี้ไปเป็นรูปภาพกระเบื้อง เพื่อจะเอาไปใช้ใน Construct 2 ทำยังไงนะครับ ก็มาที่ไฟล์นะครับ Export Export Image ส่งออกนะครับ ในที่นี้ก็จะตั้งชื่อว่า tile tile กดปุ่ม Save นะครับ ขนาด 64คูณ64 ถูกต้องก็กดโอเคได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราวาดจาก Flash แบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะนำไปสร้างงานใน Construct 2 ทำยังไงนะครับ เราก็เปิด Construct 2 ขึ้นมา File New นะครับ สร้างงานขึ้นมาใหม่นะครับ กด Open จากนั้นก็มากำหนด Windows Size ตรงนี้นะครับ เป็น 1280 768 นะครับ เท่ากับงานที่เราออกแบบจาก Flash นั่นเองนะครับ คลิกลงไปที่ Layout นะครับ ก็เป็นขนาดเดียวกันนะครับ แล้วก็ปรับขนาดหน้าจอขึ้นมาแบบนี้นะครับทำการสร้าง Object Sprite ขึ้นมาโดยการคลิกขวา Insert New Object แล้วก็มาเลือก Sprite นะครับ ตั้งชื่อ BG นะครับ กด Insert คลิกลงไปแล้วก็ไปโหลดภาพ BG เข้ามานะครับแล้วก็ได้ภาพนี้เข้ามาแล้ว ปิดหน้าจอนะครับ ไปที่เมนู View Snap to Grid นะครับ แล้วก็ขยับภาพนะครับให้ลงกับหน้าจอพอดีเรียบร้อยนะครับ เราก็ได้ฉากนะครับที่วาดมาจาก Flash เรียบร้อยต่อไป เดี๋ยวเราจะทำพื้นนะครับสำหรับให้ player วิ่งกระโดดได้นะครับ แล้วก็คลิกขวา Insert New Object เลือกเป็น Tile Background นะครับเราจะเลือกเป็น Tile Background กดปุ่ม Insert นะครับ คลิกลงไป แล้วก็ไปโหลดภาพนะครับเนี้ยเข้ามานะครับที่เราวาดมาแล้ว เสร็จแล้วก็ปิดนะครับเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ปรับขนาดนะครับ ปรับขนาดให้ พอดีนะครับ1ชั้นนะครับ แล้วเราก็นำภาพนี้นะครับ ไปวางไว้นะครับ แล้วก็ ลากออกมานะครับ ว่าเราจะใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับ แบบนี้นะครับ แค่นี้นะครับ รัน layout ดูนะครับ ทดสอบ เมื่อเรารัน layout ทดสอบขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นงานนะครับ ฉากนะครับ แล้วก็กระเบื้องนะครับ ที่เราวาดมาจากโปรแกรม Flash นะครับ ก็ถูกนำมาใช้งานใน Construct 2 นะครับ สวยงามนะครับ ไปลองฝึกทำกันดูเลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ